ผมอยากคุยเรื่องนี้เนี่ยวงจร
คำถาม ค้าง มาหลาย นะ
ผมอยากคุยเรื่องวงจร
อ่ะ
boost กลางอ่ะ boost เสียงกลางอ่ะ boost เสียงกลางที่มันเป็นเหมือน Clapton อ่ะ
อ่ะไป
นึกออกไหม
อ๋อครับครับผม
เออทีเนี้ย มันมี ผมจำได้ว่ามันมี boost หลายย่านมันมี boost แบบลักษณะการ boost บ้างแบบไหนบ้าง
เหมือน boost บางทีก็หลักๆกันกีตาร์มันก็จะ boost แค่เสียงกลางกับแหลมให้สูงขึ้นเป็นที่เหมือนอีริคแคลปตันนั่นครับผมที่ก็ต้อง boost เสียงกลางเสียงแหลมให้สูงขึ้นนั่นเป็นก็คือเพราะว่ายุคแรกๆแกใช้พิกอัพที่เป็น
อืม
rate sensor ครับผม
อืม
ทีนี้ปัญหาของ rate sensor ก็คือว่าด้วยมันเป็นปิกอัพที่มันเป็นความแรงครับผมยุคนั้นที่ออกแบบมาใหม่ๆก็คือมันก็คือ เป็นไอ้คล้ายๆพวก Noiless ยุคแรกๆกันเป็นครับที่เป็นต้นแบบครับผม
อืมอืม
ทีนี้ด้วยความแรงของปิกอัพที่ทำมาแรงขึ้นแต่มันอยู่ในคอยไออยู่ในรูปและรูปลักษณ์ที่เล็กไอเป็น ปัญหาก็คือว่าพออัดกำลังที่สูงเข้าไปที่อยู่ในคอยเล็กกันเป็นก็คือเสียงมันจะอับ
อืม
ทีนี้ก็เลยต้องใช้
อืม
boost ตัวเนี้ยมาช่วยเพิ่มกำลังเสียงขึ้นมาครับผมก็คือเพิ่มย่านกลางและแหลมขึ้นอีก
อืมอืม
อ่าครับผมนั่นแหละครับผมที่เขาใช้กันที่ว่าต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยผม boost กลางครับผมเสียงกลางที่
อืม
boost ออกมาแต่เดี๋ยวนี้ก็
คือ คือเออ คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่า
แต่เดี๋ยวนี้
ถ้าผมเป็นคือถ้าเป็นคนเล่นเนี่ยคือถ้าผมที่เราที่ศึกษาเอริกแคลปตันเนี่ยคือแคปตันเนี่ย
อ่า ครับ
แรกๆเลยเนี่ยเขาเป็นคนเล่น Gibson ใช่ไหมตั้งแต่ยุคครีมเขาจะใช้
อ่าครับ
Gibson แล้วทีนี้วิธีการเล่นของพวก
ใช่ครับ
Gibson เนี่ยก็คือมันก็คือไม่มีอะไรมาก amp อาจจะผ่านวาล์วอะไรนิดหน่อยแล้วก็เข้าตู้เลยแล้วมันก็เร่งจากมันเร่งให้แตกจากปิกอัพได้เพราะว่าแน่นอนคือ
อ่าครับ
hum มันแรงใช่ไหมมันแข็ง amp ได้แตกได้ ทีเนี้ย <coughs> แล้วพอมายุคที่เขาพอยุคที่เขาเริ่มใช้
อ่า
Blackie อ่ะแต่ว่ายังไม่เป็น
อืม
signature อ่ะยุคนั้นเขาก็ลองของแบบลองของกระจายเลยนะคือ
อืม
setup ยุคนั้นเป็น amp เอิมนี่คือใช้มั่วซั่วไปหมดบอร์ดเขานี่ใช้อะไรแบบอลังการเป็นเสียงเป็นบอร์ดแปลกๆประหลาดๆในยุคนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
จนสุดท้ายเขาก็มาจบที่ก็คือว่าเขากลับมาเล่นเหมือนเดิมก็คือกีตาร์เข้า amp แล้วก็ break แล้วก็ crank ที่ amp เอาแต่ว่าใช้ Fender แล้วก็ boost กลางอ่ะให้มันหนาเหมือน hum อ่ะ เพื่อที่จะแบบพุ่ง
อ่าครับผม
อืม
ขึ้นได้อะไรเงี้ยอันนั้นนะคือจุดประสงค์ของ
อ่า
Clapton แต่ทีนี้ผมอยากรู้ที่มันมากขึ้นว่ามันมีอะไรที่มัน
อืม
boost อย่างอื่นอีกไหม คือหมายถึงว่า boost ในลักษณะอื่นอ่ะในลักษณะอื่น
ก็ พูดในลักษณะอื่นก็ถ้าจะเป็นมา
บูท
อืม
ทางค่ายนี้ครับ
ไงซัต
ครับ
เตอร์ไง ไอตัว
ถ้าอีก boost อีก
บูทซัต เตอร์
อ๋อ Sustainer อ่ะ
ถ้าเทนเนอร์ไม่ถึง ถ้าเทนเนอร์ไม่ถึงกับไม่ถึงว่าใช่วงจร boost 100%ครับท่านอู๋เพราะว่ามันลากก็คือมันลากเสียงแบบเขาเรียกว่ามันมีเสียง special effect อยู่ด้วยครับก็คือมันแวดอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่
อืม
ไอ้นั้นจะเป็นเอฟเฟกแต่ถ้า
อืม
boost อีกแบบหนึ่งก็คืออย่างนี้ครับอีกยี่ห้อหนึ่งครับผมยี่ห้อดังเลยครับผมหลักแสนครับผม James Tyler ครับ
อ่า boost อะไรอ่ะ
เจมส์ไทเลอร์
เจมส์ไทเลอร์ก็คือ boost
boost ราคาป่ะ
Boost ก็คือ boost มันเป็น boost ใหญ่ boost กลางเหมือนกันครับเป็นแต่ข้อดีของเจมส์ไทเลอร์ผมนับถือนะที่ก็แบบก็คือมันสามารถของเขาใช้
อ่า
volume หมุนได้ครับเป็น
อืม
หมุนก็คือบังคับ
ใช้ว่าลุ่มหมุน
ปรับได้
เสียงออกใช้ volume หมุนเอาครับผมก็คือกดเลยไม่ดังขึ้นมาทันทีครับผมของเขาก็คือใช้ volume หมุนค่าความดังเอาได้ครับผม
อ๋อก็คือเป็น knob แยกมาอีก knob หนึ่งเนี่ยเหรอ
อ่า อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ของเขาจะแยกอย่างนี้อีกทีครับเป็นก็คือเขาใช้ coil dummy ลอดเอาไว้อยู่ข้างใต้ pickup single coil ของเขาครับผมสองตัวหน้าครับเป็นก็คือ เวลาเราสมมติว่าเรากด dummy coil ใช้เพื่อให้เสียง single coil ที่หนาขึ้นใช่ไหมครับผมทีนี้ปลายเสียงมันจะอับทีนี้เขาจะกดใช้
เออ
boost เพื่อ boost ใช่ไหมครับแต่ของเขาสามารถตัดออกได้ครับผมสามารถตัด
อ่า
dummy coil เป็นคอยปกติก็ทำได้อีก
อืม
อันนี้ไฮเทคเลยครับผมก็ถือว่าเป็นความไฮเทคที่เขาคิดออกมาได้ครับ
อืม
อ่าครับ
อืม
นั่นการ boost อีกแบบหนึ่งครับผม boost กดออกมาเหมือนถือว่าเป็น
อืม
Ibanez จะเป็น Ibanez บางรุ่นก็มีเนี่ยท่านอูนะรู้สึกว่าจะเคยจะผมจะเคยเห็นอยู่นะ Ibanez
มี
เป็นรุ่นที่ว่า boost
ก็
จอห์นเพตตี้จอห์นเพตตี้ก็ใช้
มี
boost นะครับผมไอ Music Man ม่วงครับ
บูท
อืม
อืม
ไปก็ใช้ไงที่เราคุยกันในตัว Fernandes Sustainer ก็เป็น boost
อืม
Fernandes Sustainer เป็น
อืม
boost แต่ไอ้ boost มันจะมีของ
ครับ เอ๊ะ
EMG ก็มีขายนะ มี boost ขายแยกก็มี
มีครับ อืม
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 อืม นั่นแหละแต่ยุคหลังๆที่ว่าเขาอาจจะใช้น้อยลงเพราะเดี๋ยวนี้ระบบเอฟเฟกต์ระบบ amp มือทุกอย่างอันเป็นครับบางทีเขา support มาให้แล้วครับผมก็เลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่อะครับ
อืม
ใช่
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปถึงขั้นที่ว่าเราไม่ต้องไปใส่ในกีตาร์เพราะปัญหาที่ใส่ในกีตาร์เป็นอย่างเช่นเวลาถ่านหมดครับเป็นมันไม่ได้มีสเกลบอกครับว่า
อืม อืม
อืม
ถ่านหมด พอหมดขึ้นมากำลังเล่นเล่นอยู่ถ่านหมดนี่โอ้โห
อืม
มันจะวูบเลย
ชิบหายเนี่ยครับ
ไม่ไม่เราก็ต่ออะแดปเตอร์เลยต่ออะแดปเตอร์ไงกับปลั๊กเลย
มันจะไปแล้วไปเลย
แต่ยุคนั้นก็ไม่ได้คิดนะครับเป็นถ้ายุคสมัยออกมาใหม่ๆเราก็ไม่ได้คิดนะครับ
เออ
เออ
ทีนี้กลับไปที่ Clapton อีกนิดนึงคือ Clapton เนี่ยมันวงจรเนี่ยมันคือวงจรมันไม่เกี่ยวกับปิกอัพถูกไหมหมายถึงว่าในชุดวงจรมันอ่ะมันจะใช้กับปิกอัพอะไรก็ได้ถูกปะ
ก็ถ้าว่าเอามา boost coil เฉยๆก็มันก็ไม่ถึงกับได้นะครับเป็นเพราะว่ามันจะดึงเสียงกี่ออกมาสูงมากครับ โอ้โหแอเลยครับผมถ้ากดเข้าไปนึกว่าคอยธรรมดาผมเห็นจาก
อืม
Shamura ครับเพราะว่า boost ของแชมโบราของอีริคแคลปตันคล้ายเคียงกันเลยครับผม
อืม
นั่นแหละเวลาผมเห็น
อืม
ไอ้ Shamura ครับผมถ้าตัวหลังกัน humbucking ที่เป็น H8 ครับผมไม่เท่าไหร่ครับผมแต่พอ
อืม
สับ single coil Texas สองตัวหน้าครับผมและกด boost ครับโอ้โหชิบหายเลยครับว่าทำไมถึงพี่เสกไม่สับ
อืม
พี่เสกเล่นแต่ hum หลังเลยแล้วถ้าแกกด boost นะครับผมแกไม่ดึงขึ้นไปคอยเลยครับว่าดึงขึ้นไปคอย เจอแน่ๆครับผมแอ
อืม
เออครับนั่นแหละ
มันเลยต้องใช้กับไอ้พวกปิกอัพที่มันเป็น noiseless list ถูกไหม
ครับเป็นครับเป็น noiseless อะไรพวกนี้ครับครับผมก็คือเป็นจะเป็นพวกอนุกรมผมจะเรียกว่าอนุกรมพวก
อ่า
Pick Up ที่ว่าจะเป็นคอยซ้อนบนซ้อนข้างอะไรต่างๆนานาเป็นถ้าต่อสองคอยขึ้นไปก็ผมจะเรียกว่าอนุกรม
อ่า อืม
อ่า อ่าอ่าครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าจะจับคู่กันเนี่ยมันต้องเป็น noiseless Fender อย่างเดียวไหมหรือว่าถ้าเกิดเราจะโมไปทางอื่นเนี่ยเราใส่กับปิกอัพอะไรได้บ้าง
ก็พวกตระกูลน้อย
ถ้าเราจะใส่วงจร boost เนี่ย
ถ้าใส่วงจร boost พวก hum ก็ได้ครับเป็น humbucking เลยก็ได้แต่ว่าไม่ต้อง hum แรงมากครับผม hum อ่อนๆที่ว่าเป็น low output อะไรพวกนี้ก็ได้อยู่ครับหรือว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับผมถ้าเป็น
อื ม
single coil ผมเคยลองนะผมเคยเอา boost ใส่พวกไอ้ single coil ที่เป็นเซรามิกกันเป็นได้อยู่
อืม
อ่าอ่าครับเพราะนั่นแหละผมเห็นเพราะว่าเจมส์ไทเลอร์รุ่นที่ว่ามันใส่ boost พวกนี้มันใช้ Pick Up ที่เป็นเซรามิกหมดเลย <laughs> ส่วนใหญ่
อืม
<laughs> เออ
พูดง่ายก็เหมือนกับว่าการหวีดหอนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะมีกำลังพวกเซรามิก มันก็จะแบบ
ใช่ครับ
อุ่น
อ่าอ่า
ก็จะแบบแน่นตึบขึ้นมา
อ่า
แต่ single coil หรือว่าถ้าเป็นวินเทจก็ใส่ได้แต่ว่าแน่นอนมันก็จะมีขยะ
ครับ อ่า
ตามมา
ใช่ครับ
ตามสูตร
อ่าครับ อ่าครับนั่นแหละครับผมเพราะว่าถ้าเอาเราเอาไปใช้กับ single coil ที่เป็นวินเทจเป็นโดยน้อยมันก็เยอะอยู่แล้วเพราะมันอ่อนต่อ
อืม
output นะครับผมพอเราอัด boost เข้าไปอีกก็คิดเอาเองเป็นขนาดว่าเราเหยียบ
อืม
overdrive แค่อ่อนๆต้องมาลดที่ volume นิดหนึ่งมันก็ยังมีเห็นไหมครับแอบนิดๆนะพอเปิด
อืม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 
แล้วทีนี้ถ้า boost จากต้นทางไปเยอะแล้วเป็นแล้วไปขยายกับ
อืม
MET โอ้โหก็เป็น
อืม
ผมว่ามันคงไม่ใช่แค่เสียงจีนนะคงจะบี้ด้วยนะผมว่า
อย่างชุดขายที่อูเปิดให้ดูมันก็เวลามันขายมันก็จะขายพร้อม pot เลยใช่ไหม pot ที่เป็นลักษณะแก๊สของมันคือหมุนไปจนถึงแก๊สปุ๊บก็ทำงานใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันเป็นของ Fender ทำขายใช่ไหมหรือยัง
ใช่ใช่ก็ ใช่ทำออกมาขาย
อืม
อ่า
ทำออกมาขายเลย
อืม
อืม เป็น
ครับเมื่อก่อนก็
ชุดมันขายแพงไหมชุด
ของ เดี๋ยวผมราคาให้ อ่าราคาเหรอ2,000 กว่าบาท2,700
อืม ก็เรียกว่าราคา USA
ก็ไม่
<laughs> ไม่แพง ใน USA
ครับก็
ยังไม่รวมพิกอัพ
มันอาจจะด้อยความ เออมันอาจจะด้อยความนิยมมั้งเดี๋ยวลงมั้งท่านอูนะเดี๋ยวนี้เพราะเมื่อก่อนผมว่าน่าจะแพงนะสมัยก่อนนะ
เออ อืม
แต่เดี๋ยวนี้เหมือนว่ามันลดความ
อืม
อืม
นิยมลงอะมันก็เลยอาจจะราคาถูกลง
โอ้ย ไหนก่อนอ่ะแพงแพงมากเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ด้วย มันไม่มีของแต่ปัจจุบันนะโลกพอโลก
อืม
มันก็จะผลิตออกมาขายได้เลยไง
ไม่ สมัยก่อนสมัยก่อนไอ้นี่ไงสมัยก่อน
คนก็ซื้อได้
USA ยังไม่มี พอ US มีปุ๊บ
อ๋อเหรอ
US มีก็เลยถูกนะ <laughs> เมื่อก่อนมีแต่จีนทำไง USA ไม่มา <laughs> ไม่ใช่ อ่าโอเค
ก็โดนดีหรอกเดี๋ยวก็ทำไปหรอก